ปูตินกำลังทำอะไรนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยมีข่าวจากสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวการที่จะทำประชามตินะคะ เพื่อที่จะปิดจ็อบให้ได้เร็วที่สุดค่ะ แต่ในเวลานี้ล่าสุดเนี่ยที่กำลังมีการประชุมเวที ยู เอ็น ร้อนๆเวลานี้เลยเนี่ยนะคะ ทางด้านของปูตินก็ให้สัมภาษณ์ออกมาเลยค่ะว่าขอสำรองอีก สามแสน นายนะคะโดยให้เหตุผลว่าเป็นเหตุจำเป็นค่ะ เพราะว่าทางตะวันตกนะคะต้องการที่จะจ้องล้มโต๊ะรัสเซียในเวลานี้ล่ะค่ะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีรายงาน breaking news เข้ามาจาก อาร์ ที นะคะก็บอกว่าปูตินก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะต้องการที่จะสำรองพลเนี่ยนะคะจำนวน สามแสน นายด้วยกันค่ะซึ่งคิดว่าเป็นจำนวนที่จำเป็นต้องใช้นะคะที่จะเพียงพอสำหรับรั้วบ้านที่มีความยาวมากถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็เป็นคำแนะนำของเซอร์เกย์ชอยกูนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขของทหารรัสเซียที่ได้สูญเสียไปเนี่ยก็ประมาณ หกพัน นายนะคะส่วนทางด้านของยูเครนเนี่ยแหละค่ะก็สิบเท่านะคะนั่นก็เท่ากับ หกหมื่น ละค่ะรัสเซียเองนะคะมาคราวนี้ค่ะหลังจากขอกลับไปจัดกลุ่มใหม่เพื่อที่จะเดินหน้านะคะกลับมาคราวนี้ค่ะมาทั้งต้นทั้งดอกเลยนะคะซึ่งปูตินบอกว่างานนี้นะคะย้วยยาวๆไปแน่นอนค่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมนะคะโดยปูตินกล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะรัสเซียเองนะคะก็ได้ประนีประนอมนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เป็นม้าอารีนะคะโดยเขากล่าวนะคะว่าชนชั้นนำของตะวันตกบางส่วนเนี่ยค่ะใช้ความพยายามทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะรักษาอำนาจของตนเองไว้ค่ะแล้วก็เป้าหมายของพวกเขาทำให้รัสเซียอ่อนแอลงไปเองในที่สุดละค่ะซึ่งปูตินก็ลั่นนะคะพร้อมที่จะปกป้องบูรณาภาพของแผ่นดินนะคะแล้วก็ประชาชนชาวรัสเซียอย่างแน่นอนละค่ะโดยจะทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะปกป้องประเทศแล้วก็ประชาชนของเขาค่ะปูตินยังให้ความเห็นเกี่ยวกับการลงประชามตินะคะให้คำมั่นที่จะสนับสนุนนะคะไม่ว่าผลของประชามติจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะก็พร้อมที่จะยอมรับแล้วก็เคารพผลก็มีข่าวว่าเออร์โดกันก็ออกมาบอกนะคะว่าปูตินจะเร่งปิดจ็อบให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าเพื่อนๆไม่ค่อยสบายอกสบายใจนะคะนอกจากสีจิ้นผิงเจอกับปูตินที่ เอส อี โอ อุซเบย์แล้วนะคะล่าสุดก็ยังส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงมาเยือนปักกิ่งอีกด้วยละค่ะมีการลงนามความมั่นคงหลายฉบับด้วยกันนะคะแน่นอนค่ะในนั้นต้องมีความร่วมมือทางการทหารด้วยละค่ะโดยจีนและก็รัสเซียให้เหตุผลว่าด้วยสถานการณ์โลกที่เป็นอยู่ในเวลานี้นะคะมีความจำเป็นที่จีนกับรัสเซียค่ะจะต้องลงนามแล้วก็จับมือกันให้แน่นกว่าเดิมละค่ะ